ปัจจุบันสิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่ในประเทศไทยใช้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก แต่รู้หรือไม่ว่าในต่างประเทศนิยมใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติเหนือกว่า นั่นคือพอลิเมอร์เสริมเส้นใย หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอฟ อาร์ พี ซึ่งไม่ก่อให้เกิดสนิม ยึดติดคอนกรีตได้ดีกว่า แถมยังใช้งานง่าย ช่วยประหยัดต้นทุน ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ในงานคอนกรีตเสริมเหล็ก คือการผุกร่อนของเหล็กเมื่อโดนความชื้น ทั้งความชื้นภายนอกและความชื้นภายในคอนกรีตที่มีไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ แต่ C-Bar by Mena นวัตกรรมเหล็กไร้สนิม คู่แท้งานคอนกรีต เกิดจากการขึ้นรูปอย่างต่อเนื่องของเส้นใยชนิดพิเศษ ผสมอีพ็อกซี่เรซินคุณภาพสูง ผ่านการแปรรูปด้วยระบบ Thermosetting ทำให้ได้เส้นใยไฟเบอร์ที่ใช้แทนเหล็กข้ออ้อยได้ตามมาตรฐานมอก.ผ่านการทดสอบว่ามีแรงยึดเหนี่ยวไม่น้อยกว่า แปดสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร สูงกว่าเหล็กที่ทำได้เพียง ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร โดยผิวที่เป็นเส้นใยทำให้สามารถยึดเกาะกับคอนกรีตได้ดีกว่าเหล็ก นอกจากนี้ยังมีแรงดึงสูงกว่าเหล็กถึง สอง เท่าที่ขนาดเดียวกัน ทำให้สามารถลดขนาดวัสดุลงได้ อีกทั้งยืดอายุถนนและอาคาร เพราะมีอัตราการขยายตัวเมื่อโดนความร้อน ใกล้เคียงกับการขยายตัวของคอนกรีต จึงลดโอกาสการเกิดรอยแตกร้าวของผิวถนนหรืออาคารจากการขยายตัวของคอนกรีต นอกจากนี้ยังคงทนต่อการเคลื่อนไหวในระยะยาว โดยมีค่า fatigue ที่ไม่น้อยกว่า สิบ ล้านครั้ง แต่เหล็กทำได้ที่ สองพัน ครั้ง จึงทำให้ C-Bar by Mena ทนทานต่อการใช้งานมากกว่าเหล็ก C-Bar by Mena ใช้งานง่าย ช่วยประหยัดต้นทุน เพราะมีน้ำหนักเบา ขนส่งด้วยรถเล็ก ไม่ต้องใช้เครื่องจักรในการขนย้าย คืนตัวทันทีไม่เสียรูปทรง ตัดง่าย ไม่เกิดประกายไฟ ด้วยใบตัดกระเบื้อง ทำให้ประหยัดใบตัดได้อย่างมาก ใช้ลวดหรือ cable tie รัดแล้วทำงานต่อได้ทันที สั่งผลิตได้ยาวตามความต้องการ ทำให้ไม่เสียเศษเหลือทิ้ง และลดระยะต่อทาบ ทำให้ประหยัดจำนวนการใช้งานไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถทนความร้อนได้ สองชั่วโมง สามสิบ นาที ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้งานอาคารและสิ่งก่อสร้าง ที่สำคัญ C-Bar by Mena ไม่เป็นสื่อนำความร้อน ไม่เป็นสื่อนำไฟฟ้า และไม่เป็นสื่อสนามแม่เหล็ก สามารถสั่งผลิตได้ สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง ชนิดเส้นตรงข้ออ้อย สอง ชนิดตะแกรง สาม ชนิดปลอกเสา ปลอกคาน ทุกชนิดสามารถสั่งตัดและขึ้นรูปได้ตามความต้องการ C-Bar by Mena ช่วยคุณประหยัดทั้งค่าแรง ค่าขนส่ง ค่าอุปกรณ์ และระยะเวลาในการทำงาน ผู้รับเหมาพอใจ นายทุนกับเจ้าของโครงการก็แฮปปี้ C-Bar by Mena นวัตกรรมเหล็กไร้สนิม คู่แท้งานคอนกรีต ช่วยคุณประหยัดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดจำหน่ายโดยบริษัท MENA ทรานสปอร์ตจำกัดมหาชน มีทีมวิศวกรที่พร้อมให้คำแนะนำการใช้งาน และดูแลลูกค้าหลังการขาย พร้อมบริการตรวจสอบคุณภาพโครงสร้างทุกปี จึงมั่นใจได้ว่าเราพร้อมดูแล เคียงข้างทุกงานก่อสร้างของคุณ ติดต่อเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สอง หก หกห้า เก้าสามหกสี่ หรือ ไลน์ แอท MENA C-Bar by Mena นวัตกรรมเหล็กไร้สนิม คู่แท้งานคอนกรีต